ค่ะพี่ๆก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้แสงเดือนก็กำลัง เดินไป เนาะ เดินไปข้างหน้ากัน ว่าข้างหน้าเนี่ยบรรยากาศดีแค่ไหนกันเนาะ แต่ตอนเนี้ย สัมผัสได้เลยว่าลมดีมากๆลมแบบ พัดตลอดเวลาระหว่างเดินทางก็ทำให้ สบายใจสบายหูสบายตาเนาะ พี่ หินก้อนใหญ่มาก ให้ฟังเสียงลมไปก่อนแล้วกันพี่ คือลมดีมาก นี่ก็ระหว่างทางเดิน โอ้ พี่ๆมาเห็นวิวแล้ว เห็นไหม วิวสวยมาก สวยจริงๆ โอ้ จำได้ว่าแต่ก่อนที่เคยมาตรงนี้เนี่ย ทางมันค่อนข้างที่จะ รกกว่านี้นิดนึง อันนี้เหมือนจะมีผู้คนสัญจรไปมาบ่อยหรือเปล่า ทำให้แบบไม่ค่อยรกแล้ว เดินทางง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เนาะ โอ้ดูลม ฟังเสียงลมนะคะพี่ๆ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมา คุยกับต้นไม้กัน เนาะ เห็นในแอปดำเนี่ยเขาเล่นกัน เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาคุยกับใบไม้กัน เอาใบไหนดี ใบนี้หรือเปล่า ที่ใกล้เราที่สุด เดี๋ยวเราจะ คุยกับเขาเป็นภาษาไทยนะ เพราะว่าเห็นในแอปดำเนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้ สวัสดี สวัสดี เธอชื่ออะไรหรอ เรามาเดินป่านะ สวัสดี เราชื่อแสงเดือนนะ <laughs> ลม น่าจะเป็นลมแล้วล่ะ คือเห็นในแอปดำเนี่ยเขาคุยกับต้นไม้แล้วคือเหมือนมีปฏิกิริยากับต้นไม้นะ ก็คือต้นไม้ก็เหมือนมีปฏิกิริยากับเขาอะ มันก็น่าลองเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะคุยกับเขาอีกรอบหนึ่ง สวัสดี เราชื่อแสงเดือนนะ วันนี้เรามาเดินป่า เธออยู่ที่นี่หรอ นิ่งๆ เขาไม่คุยกับเรา เริ่มไปกันใหญ่ละตอนนี้มาคุยกับต้นไม้เราเพราะไม่มีเพื่อนเดินนะ ทุกวันนี้ก็เลย คุยกับต้นไม้ใบหญ้าไปก่อนเนาะ แต่ก็ดีนะ ไม่มีคนเถียง อุ้ย สวยมาก พี่เห็นไหมข้างหลังให้ดู โอ้ ดูวิวนี่สิ สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ วิวคือดีมาก ดูดิ อะไรอ่ะ เสียงอะไรตรงนั้นน่ะ ไม่กล้าอยู่ตรงนี้แล้วพี่ๆ เมื่อกี้เหมือนเสียงอะไรสักอย่าง เดินเข้ามาลึกเข้ามาแล้วตอนนี้ พี่ๆก็จะเห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหม ก็คือ สภาพ แวดล้อมเปลี่ยนไปนั่นเอง ดูข้างล่างสิ มีต้นกล้วยกล้วยป่านะ ดูพอเราเดินเข้ามานะ มันมืดเลยนะพี่ๆเหมือนเป็นป่าดิบชื้นแบบ มืดเลยอะ ลมพัด เจอวิวอีกแล้ว สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันพี่ๆ ไปถ่ายรูปสวยๆกัน ให้ดูวิวนะ ว้าว ตะลึง ตึงตึง ว้าว สวยมาก เฮ้ย ดูดิ โคตรสวยอ่ะ นี่พี่ๆวิวสวยมากเห็นไหม โอ้ว้าว เป็นป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆ บอกเลย ไม่มีน้ำ ไม่มี มีน้ำลำธารแต่ว่า คือมันไม่ได้แบบต้องคอยรดน้ำ มันเป็นป่าที่เติบโตได้ด้วยตัวเองอะ ไม่ต้องมีใครมาคอยดูแล ไม่ต้องมีใครมาคอยรดน้ำ ดีพี่ๆ มันสวยมาก สวยแบบอยากจะร้องไห้อะ ไม่ค่อยได้มาเจออะไรแบบนี้นะ ต่อให้เราจะอยู่บ้านนอกอะ ต่อให้เราจะอยู่บนดอยแบบนี้นะ สวยจริงไม่จกตา เห็นไหม ต้นหญ้าสูงกว่าเราแล้วตอนนี้ โอ้ดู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 ลมพัดแบบ สวย ว้าว ตอนนี้คือต้นหญ้าก็สูงกว่าเราไปแล้ว ว้าว สวยมาก คือแบบ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากพี่ๆเห็นแล้วอยากจะร้องไห้ เอาจริงๆ ต่อให้หนูอยู่ในบนเขาบนดอยเนี่ย เราแทบไม่ได้เจออะไรแบบนี้เลยนะ ว้าว โอ้โหลมแรงมาก ตอนนี้เราก็ชมวิว นะพี่ๆนี่ให้พี่ๆได้ชมวิวไป พร้อมๆกับเรานะคะ เป็นอะไรที่สวยงามตามท้องเรื่องโอ้ เห็นแต่ในละครน่ะวันนี้ได้มาเจอชีวิตจริงแล้วพี่ๆในละครมันจะมีแบบ โหภูเขาต้นไม้ใบหญ้าดูดิ สวยมาก โหลมแรงมาก ลมโคตรแรงอ่ะ สวยจริงไม่จกตา หลังจากที่เรานั่งเก็บภาพ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วพี่ๆเราก็เดินทางต่อกันนะคะ ซึ่งมันสวยสุดยอดไปเลย ก็เดินทางกันต่อ ไป รีบเดินกัน นี่ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง คนร้องหรือว่ากรี๊ดดัง มากๆก็เลยเดินลงมาดูว่าที่นี่คือ ที่ที่เป็น สวนของ คุณลุงนะ ก็คือไร่ทุเรียนนั่นเองพี่ๆ ตอนนี้เราก็มา อยู่ที่ไร่คุณลุงอะซึ่งไม่เห็นใครคุณลุงก็ไม่อยู่ เงียบสงบมากๆนะมีแต่น้องหมาหนึ่งตัว แต่เราก็ไม่เห็นใคร เนี่ยสวนของคุณลุงคุณลุงก็ปลูก พืชผัก ผลไม้ไว้เยอะแยะเลยนะแล้วก็คุณลุงเขาก็มีทุเรียนด้วยนะคะพี่ๆทุเรียนถ้ามาซื้อถึงที่ก็ราคามันจะถูกหน่อยแต่อย่างว่าแหละเราต้องเดินเอาออกไปข้างนอกอีกเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่ ภาพบรรยากาศ กลิ่นทุเรียนหึงเลย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย พี่ดวงฤดีเหรอ พี่ ใช่ดวงฤดีปะน่ะ ดวงฤดี ใช่ดวงฤดีไหม พี่ดวงฤดี เอ้า เธอมาทำอะไรที่นี่ดวงฤดี พี่นางนั่งอยู่คนเดียวอะ นางมาที่นี่ได้ยังไง อ๋อ หนูเคยดูคลิปพี่แฝด ดวงฤดีเขาเคยมาที่นี่ เขาเคยมาสวนทุเรียนของคุณลุง นะพี่ๆ จะดูนางเลย นางจะมีพฤติกรรมแปลกๆหรือว่า การแปลกๆไหม นะพี่ ตั้งกล้องอยู่ตรงนี้แหละ สังเกตนาง ดวงฤดี เธอมาทำอะไรที่นี่ ไม่ดี ไม่ไหวแล้ว เห็นไหมบ้านที่คุณไม่เคยเห็น ดวงฤดี ไม่ใช่ ไม่ได้เห็นเธอนะ นี่มันไม่ใช่ ขอไปบ้านพี่แฝดเหรอ ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าข้าไม่สามารถพาเจ้าไปได้ ข้าพาไปไม่ได้จริงๆดวงฤดี ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นดวงฤดีเธอเข้าใจผิดแล้ว คือ เราเนี่ย เคยบอกพี่แฝดแล้วว่าเธอเนี่ยจะไปหา แต่ถ้าเธอเจอเขาจริงๆเธอก็คุยกับเขาได้เธอขอเขาไปอยู่ที่เธอขอเขาได้ แต่เราไม่สามารถพาเจ้าไปได้ เรามาถึงที่เขา ข้าไม่สามารถพาไปได้จริงๆดวงฤดี พี่ ดวงฤดีเขาจะบีบคอหนูอะ คือเขา ไม่ยอมที่หนู คือเขาจะไปหาพี่แฝดได้อะ เขาเริ่มแปลกๆแล้วนะพี่ๆเขาไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้นะ เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายคนอื่นนะ หนูว่าไม่ได้แล้วดวงฤดี ดูดิ เขาชี้หน้าใส่หนูอะ พี่เดี๋ยวหนู รีบไปดีกว่ารู้สึกว่าดวงฤดีนะเขาไม่ใช่ละเมื่อกี้เขาจะบีบคอหนูอะ ดีนะที่แบบ ผลักออกทัน พี่เดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อน